สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Football Station สถานีฟุตบอลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งกับคลิปที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ เป็นคลิปที่อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอล เชียงรายนี่นะครับที่ผมขึ้นรูปไว้นะครับ เกี่ยวกับทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ที่ไปลุยในฟุตบอลเอเชียว่ามี TACTIC อย่างไร โดยจะลองขึ้น TACTIC board นี่ครับ นะฮะเดี๋ยวลองดูกันนะครับนะก็ TACTIC board เนี่ยผมก็ขึ้นไว้นะครับ แล้วก็อยากจะมาลองดูว่าผมเนี่ยอธิบายถูกหรือไม่หรืออย่างไร ถ้ายังไงใคร ผมพูดผิดไปหรือยังไงแฟนเชียงรายยังไงก็บอกผมได้ แล้วก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ครับดูครับระบบ 352 ครับ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะปรับเป็น 3-4-2-1 ได้ครับ โดยนี่ครับผู้รักษาประตูครับ อันนี้ดูระบบ 352ก่อนนะผู้รักษาประตูอันนี้หลัง 3 ครับ แล้วก็นี่ครับ 5 ตัวตรงกลางนะครับ แล้วก็คู่หน้าอย่างบิลกับฟิลิปเป้นะครับ บางครั้งเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าอาจจะเล่นเป็น 3-5-2 ครับ หรือบางครั้งเนี่ย เป็นระบบ 3-4-2-1 คืออะไร คือการที่เอาศิวกรกับฟิลิปเป้เนี่ยขึ้นไปเป็นเหมือนกับว่าปีกด้านหน้า แล้วก็บิลเป็นหน้าเป้า แล้วกลางคู่เนี่ยเป็นพิธิวัฒน์กับโชจีฮุนนะครับ เบอร์ 8 กับเบอร์ 6 เนี่ย นะครับ นะ ก็นี่ครับ อันนี้ผมสมมุติว่าเป็นเจอกับทีมชุนบุกแล้วกัน 4-4-2 นะครับ สีเขียวคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็ นี่ครับ อภิรักษ์นะครับ อภิรักษ์วรวงศ์นะครับ เป็นผู้รักษาประตูนะครับ ก็หลัง3เนี่ยก็มีธนศักดิ์นะครับ ธนศักดิ์ศรีใสนะครับปรินเนอร์เอลิเก้ครับ นะครับ แล้วก็ทางด้านของ สราวุธอินแป้น นะครับ แล้วก็กลางเนี่ยกลางวิงแบ็กเนี่ยผมให้วัตสันนะครับ สมมุติเป็นวัตสันเพราะว่าวัตสันเนี่ยลงส่วนใหญ่นะครับ ซ้ายเป็นทางด้านของสนุกกรานนะครับ นะทีนี้หลัง3และวิงแบ็กผ่านไปนะครับสำหรับ เชียงรายนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ไปดู กองกลางนะครับ กลางเนี่ย3คนตรงนี้นะครับ ก็มีทางด้านของพิธิวัฒน์นะครับเบอร์6นะครับ แล้วก็ทางด้านของ โชจีฮุนนะครับเบอร์8นะฮะแล้วก็ทางด้านของศิวกรหรือพี่เฟยครับศิวกรเตียตระกูลครับ ทีนี้ครับ คู่หน้าครับก็เป็นทางด้านของบิลโรซิมานะครับแล้วก็ทางด้านของฟิลิปเป้อโมริมนะครับนี่ก็คือ3-5-2ของเชียงรายครับแต่ ผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเอา พี่เฟยขึ้นมานะครับแล้วก็เอาโชกับพิธิวัฒน์เป็นกลางคู่นะครับหรือบางครั้งเนี่ย อาจจะ เปลี่ยนเอาฟิลิปเป้ลงมาแล้วเอาบิวเป็นหน้าคนเดียวนะครับเวลาที่เป็นเกมรับนะครับก็แล้วแต่สำหรับเชียงรายนะครับอันนี้ผมก็ลอง มาขึ้นให้ดูซึ่งเอาจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ใช่โค้ชไม่ใช่ ไม่ได้เรียน license นะผมเพิ่งเป็นเด็กอายุ 16 นะครับ ผมแค่ มาลองดู TACTIC อธิบาย TACTIC สำหรับผมนี่ครับ สมมุตินะ อันนี้ผมสมมุติเวลาที่เชียงรายเนี่ย เป็นเกมรับนะครับ บางครั้งอาจจะมี pressing บ้าง แต่ว่าบิลเนี่ย คือต้องยอมรับด้วยอายุด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยบิลเขาอายุเยอะเขา pressing ไม่ไหวนะครับ แต่ดูครับ สมมุติอ่ะชุนบุกเปลี่ยนไปเบอร์2เนี่ยสมมุติให้ไออียองเนี่ยนะครับชุนบุกเนี่ยเชียงรายก็จะบีบกันขึ้นมาแบบนี้ครับฟิลิปเป้ แล้วพิธิวัตรก็จะประกบเบอร์มันอาจจะไม่ตรงนะสำหรับทางฝั่งชุนบุกนี่ครับพิธิวัตรก็จะไปบีบเข้ามา compact เข้ามาบิลนะครับบางครั้งก็จะขึ้นไปไล่นะครับแล้ววัตสันเนี่ยบางครั้งอาจจะบีบเข้ามาหรือ เป็นศิวกรนะครับที่ขึ้นไปแล้ววัตสันดูตัวริมเส้น อันนี้ผม หรือไม่ก็เอาหลัง3เนี่ยบีบกันขึ้นมา compact นี่ครับ เนี่ยจะขึ้นมาบีบอย่างนี้TACTIC ของเชียงรายนะผมเลยมองว่า เขาเชียงรายเนี่ยเป็นทีมที่ เล่นประทับใจที่สุดใน4ทีมนะถึงแม้ BG จะเข้ารอบ ผมเชื่อว่าเชียงรายเป็นทีมที่แฟนบอลเนี่ย รู้สึก ดีมากที่สุด นะครับคือรู้สึกแบบว่าน่าเชียร์มีอนาคตนะครับสำหรับเชียงรายนี่ครับแล้วสมมุติบอลอยู่ที่เซนเตอร์เนี่ย ก็จะขึ้นมาบีบนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็โอเคลงไปหรือ ถ้าเกิดสมมุติว่า มีจังหวะตัด transition เนี่ยเชียงรายก็จะทำแต่เชียงรายสิ่งที่ต้องแก้คือในเรื่องของเกมรุกนะครับถ้าเล่นระบบแบบนี้เนี่ย เวลาเจอสังเกตเจอแทมปิเนสเนี่ยมันจะเหมือนมีปัญหานิดนึงในเรื่องของเกมรุกนะครับทีนี้มาดูต่อครับสมมุติว่ามาแบ็กซ้ายเบอร์3นี้นะครับก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ศิวกรนะครับวสันต์ พิธิวัฒน์ ขออภัยครับเป็นโชครับเบอร์8แล้วก็บิลนะครับ ขึ้นมา press อย่างนี้ครับแล้วเวลาส่งคืนผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะ ขึ้นมาอย่างนี้ครับ และพอ press ไม่จนเสร็จปุ๊บ นะครับพอ press ไม่จนเสร็จปุ๊บก็จะลงไปรับนะครับสำหรับทางฝั่งเชียงรายนะครับนี่ก็คือเป็น TACTIC ที่ผมลองเอามาแชร์กับทุกท่านดูครับ ด้วยดู 3D มันก็จะเป็นแบบนี้ครับเวลายืนนะครับเกมรับนี่ก็คือมุมมองผมที่ผม TACTIC ของเชียงรายเวลาเกมรุกนะครับเวลาที่ pressing ขึ้นมาเนี่ยว่าจะทำอย่างไรนะครับอันนี้ผมสมมุตินะว่าเป็นชุนบุกจริงๆมันเรา press เขาไม่อยู่หรอก ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับนะประมาณนั้นนะครับ
นี่ผมอาจจะพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยนะครับผมก็จริงๆหลักๆเลยคืออยากลองอธิบายโดยใช้ tactic board ครับ นะครับสำหรับแฟนๆเชียงรายถ้าผมพูดผิดอะไรติชมได้นะครับหรือถ้าผมพูดแล้วมันตรงใจท่านยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่าผมก็พูดเท่าที่ผมเห็นนะครับผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ไม่ใช่พูดตรงๆเลยว่าผมก็ยังไม่ได้เรียนโค้ช นะครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ3 5 2 หรือ 3 4 3 ในบางจังหวะ นะครับนะนี่ครับ สำหรับการแผงการยืนของเชียงรายนะครับสีส้มนะครับก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะและที่สำคัญครับอย่าลืมครับฝากเพจใหม่ของผมครับเพราะว่าเพจเก่าเนี่ยโอ้โหโดนปลิวไปแล้วนะครับฝากเพจใหม่บน Facebook นะครับ Football is Life ครับฟุตบอลคือชีวิตขอบคุณมากครับเพจใหม่นะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย